ขนมสังขยาของเราก็สุกแล้วนะครับผมสังขยาไข่นะครับผมพิเศษใส่ ฝอยทองนะครับ ครับตอนนี้เราอยู่สวนหลังบ้านนะครับผมนี่นะครับมาดูดงกล้วยนะครับ ก็นี่นะครับ เจอใบเตยนะครับ สวยๆนะครับ ผมเดี๋ยวเราจะไปทำขนมกันนะครับ ผมเดี๋ยวขอเด็ดสัก 2-3 ใบนะครับ นะครับ เดี๋ยวเราติดตามนะครับ ว่าวันนี้เราจะทำขนมอะไรนะครับ ผม นี่นะครับ ไปกันครับ
สวัสดีจ้า
มาแล้วนะครับใบเตยสวยๆนะครับล้างน้ำสะอาด เรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาทำสังขยาไข่นะครับ ก็มีเพื่อนๆนะครับมีคอมเมนต์เข้ามามากมายเลยนะครับผมเข้ามาสอบถามสูตรรายละเอียดนะครับของสังขยาไข่นะครับว่า ใส่ ไข่เท่าไรกะทิเท่าไรน้ำตาลเท่าไรนะครับผมก็จะมาตอบในคลิปนี้นะครับจะทำให้ละเอียดมากที่สุดที่จะ อธิบายได้เลยนะครับผมก็สูตรที่จริงแล้วของสังขยาไข่นะครับ มันก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็มีแค่ หลักๆก็มี น้ำตาลนะครับผมน้ำตาลปี๊บอย่างเงี้ยแล้วก็ กะทินะครับแล้วก็จะมีไข่นะครับไข่เป็ดแล้วก็ไข่ไก่นะครับผมสังขยาไข่นะครับก็เป็นขนมที่ง่ายๆไม่ยากนะครับที่ว่าเพื่อนๆดูนะครับเข้าใจแล้วก็สามารถทำได้ทุกคนนะครับออกมาสวยแน่นอนนะครับผมครับคราวนี้เราก็มาดูวัตถุดิบนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับผมก็จะมีนะครับไข่ไก่ นะครับไข่ไก่แล้วก็ไข่เป็ดนะครับไข่เป็ดก็ นี่นะครับ เบอร์ 1เบอร์ 2ก็ใช้ได้ทั้งนั้นนะครับผมนี่นะครับ อันนี้เป็น ขนาดกลางนะครับเนี่ยขนาดกลางนะครับก็ไม่ใหญ่มากจนเกินไปนะครับนี่นะครับก็ ดูขนาดนะครับก็นี่นะครับ ไข่ไก่ก็จะเล็กกว่านิดหนึ่งนะครับผม นี่ครับ วันนี้ใช้ประมาณ 7-8 ฟองนะครับ อย่างละ 7-8 ฟองนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะครับแล้วก็จะมีใบเตยนะครับเพื่อความหอมนะครับผมแล้วก็น้ำตาลนะครับเป็นน้ำตาลปี๊บนะครับผมน้ำตาลปี๊บเนี่ยซื้อมา1โลนะครับแต่ใช้ประมาณครึ่งกิโลนะครับใช้ไม่หมดนะครับผม ที่จริงแล้วมันก็แล้วแต่ชอบหวานชอบ ไม่หวานนะครับชอบหวานก็ใส่มากกว่าครึ่งโลก็ได้นะครับผมแต่เราจะใช้ประมาณครึ่งโลนะครับ แล้วก็มีเกลือป่นนะครับแล้วก็กะทินะครับกะทิใช้ประมาณนี่นะครับชัดๆนะครับ ครึ่งลิตรนะครับ500 ml นะครับผมนี่นะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำกันเลยนะครับ ลืมอีกอย่างนะครับก็มีฝอยทองนะครับ วันนี้พิเศษนะครับเราก็จะใช้ฝอยทองนะครับโรยหน้าสังขยาเพื่อตกแต่งให้สวยงามนะครับผมนี่นะครับก็ซื้อมา2แพ็คนะครับอันนี้เพื่อนๆจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับผม ครับมาเริ่มกันเลยนะครับผมก็เริ่มด้วยไข่ไก่ ก่อนนะครับผม ไข่นะครับก็แนะนำให้ เป็นไข่ค่อนข้างใหม่หน่อยนะครับผม ถ้าไข่เก่านะครับบางทีพอตอกออกมาแล้ว ไข่แดงก็จะแตกนะครับ ทำขนมออกมาก็อาจจะไม่สวยงามได้นะครับผม ครับ ก็6 ฟองแล้วนะครับผม วันนี้ก็จะพยายามถ่ายให้ละเอียดที่สุดนะครับ ตัดต่อให้น้อยที่สุดเลยนะครับผมเพื่อนๆจะได้ดูและเข้าใจนะครับ8 ฟอง นะครับ ไข่ไก่ประมาณ8 ฟองนะครับผม แล้วก็มาไข่เป็ดบ้างนะครับผม ก็มีคอมเมนต์บอกว่า บอกสูตรไม่ชัดเจนแล้วก็ ประมาณบอกว่า ไม่จริงใจนะครับที่จริงแล้วครัวบ้านนอกคนบ้านจริงใจกับเพื่อนๆเสมอนะครับผมบางทีเราอาจจะแบบ ตัดต่อไม่ดีต้องบอกไม่ละเอียดนะครับผมแต่พวกเราก็จริงใจนะครับอยากให้เพื่อนทำขนมออกมาทานกันเอง ได้เป็นนะครับไม่หวงสูตรแน่นอนนะครับผม มีอะไรผิดพลาดก็เพื่อนๆก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผม ครับก็กี่ใบแล้วครับเนี่ยครับ 1 2 3 4 5 6 8ไข่ไก่8 1 2 3 4 5 6 7นะครับอีกใบหนึ่งครับก็ครบ8 8นะครับ สูตรมันก็ไม่ตายตัวเท่าไหร่นะครับ เพื่อนๆใช้ไข่ไก่ มากกว่านี้หน่อยก็ได้ครับไข่ สัก9ใบ หรือว่า น้อยกว่านี้สักใบ2ใบก็ไม่เป็นไรครับมันก็ออกมาสวยเหมือนกันนะครับส่วนเพื่อนๆนะครับมีถามมาเหมือนกันครับในคอมเมนต์นะครับว่า ไข่ไก่อย่างเดียว ทำสังขยาได้หรือเปล่านะครับบางคนไม่ทานไข่เป็ดไงครับไข่ไก่ก็ทำได้ครับอย่างเดียวไม่ใส่ไข่เป็ดนะครับก็แต่เราต้องใส่แป้งนะครับผสมไปด้วยถ้ามีโอกาสคราวหน้า ก็อาจจะทำให้เพื่อนๆได้ชมนะครับแบบไข่ไก่นะครับผสมแป้งนะครับผม นะครับ จากนั้นเราก็ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปเลยนะครับผมน้ำตาลปี๊บนะครับ ก็เลือกน้ำตาลที่ใหม่นะครับผมน้ำตาลนะครับ น้ำตาลที่แบบเก่าแล้วมีน้ำยืมๆอะไรเงี้ย อันนั้นไม่ดีนะครับถ้าทำออกมาแล้วขนมอาจจะ มีรสเปรี้ยวได้นะครับแล้วก็ไม่สวยนะครับผมก็ใช้น้ำตาลปี๊บที่ค่อนข้างใหม่นะครับแบบนี้นะครับ ใช้ประมาณครึ่งโลนะครับผม ครึ่งโลนะครับซื้อมา1 โลแต่ใช้ครึ่งโลแค่นั้นนะครับผมนี่ก็ มีเกลือนะครับ เกลือนี่เราไม่ได้ตวงก็กะเอาประมาณ เดี๋ยวดูก่อน ก็มา1ช้อนชานะครับ นี่นะครับ1ช้อนชา นะครับ แล้วเราก็จะ ใส่ใบเตย ใบเตยนี้ถ้าเพื่อนๆไม่มีก็ ไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้นะครับเพราะว่าเรา ใส่ไปเพื่อ ให้เกิดความหอมนะครับ แล้วเวลาเราขยำนะครับใบเตยเนี่ยมันก็จะ มีความหอมนะครับ ติดอยู่ในขนมนะครับเพิ่มความหอมได้อีกนะครับผม ถ้าเพื่อนๆไม่มีก็ไม่เป็นไรไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับในขั้นตอนนี้นะครับผม ไม่เกี่ยวกันนะครับ แล้วเราก็ขยำนะครับขยำ นะครับกับใบเตยนะครับแบบนี้นะครับ ปกติแล้วนะครับแถวบ้านนะครับมีงานบวชงานแต่งนะครับก็จะมีการทำ ขนมสังขยาไข่แบบนี้นะครับ เขาก็จะใช้มือเลยครับล้างมือสะอาดแล้วก็ใช้มือเปล่าๆเลยนะครับผม อันนี้เราทำออกสื่อนะครับก็ ใช้ถุงพลาสติกหน่อยนะครับผม แต่ถ้าเราทานเองนะครับบ้านๆเราใช้มือเปล่าๆเลยครับนวดนวดนวดนะครับ เราล้างมือสะอาดแล้วนะครับเราทำกินเองนะครับผม ก็ขยำขยำไปนะครับ วันนี้อาจจะพูดมากสักหน่อยนะครับเพื่อนๆอย่าเพิ่งรำคาญนะครับผมก็จะพยายามนะครับบอกรายละเอียดให้มากที่สุดนะครับผม นี่นะครับเพื่อนๆก็ขยำเรื่อยๆนะครับขยำจนฝาน้ำตาลบี้ให้ละเอียดให้หมดเลยนะครับ ขยำจนแบบ ไข่ละเอียดเป็นเนื้อเดียวกันนะครับเป็นน้ำเนื้อเดียวกันแล้วก็ ขึ้นฟูแบบนี้นะครับ เราขยำไปสักประมาณ10 นาทีนะครับ ขยำไปเลยครับ เราเพิ่มใบเตยอีกนะครับเพราะว่าใบเตยหลังบ้านเยอะเลยนะครับผมเด็ดมาหลายใบก็เสียดายนะครับก็ขยำอีกนะครับ เพิ่มความหอมเข้าไปอีกนะครับ ถือว่าขั้นตอนนี้ค่อนข้างสำคัญนะครับการขยำนะครับผมให้ขึ้นฟู นะครับแบบนี้นะครับ ใช้ได้แล้วนะครับก็นวดประมาณ10 นาทีนะครับผมก็ขึ้นฟูแบบนี้นะครับผม จากนั้นนะครับเราก็ใส่กะทิเลยนะครับ กะทิกล่องนะครับหรือว่าจะเป็นกะทิขวดหรือว่ากะทิสดนะครับคั้นตามตลาดก็ได้นะครับ แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับผม นี่นะครับ ก็ใส่ไปเลยนะครับ ครึ่งลิตร1กล่องนะครับ500 ml นะครับ เราก็นวดพร้อมกับใบเตยนะครับอย่าเพิ่งทิ้งนะครับก็นวดใบต่อนะครับใส่หมดเลยครับ เสียดายนะครับใส่หมด เราก็ค่อยๆนวดนะครับผมกระมังค่อนข้างเล็กไปหน่อยนะครับอันนี้ นี่นะครับส่วนผสมก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับผมหลักๆก็มีไข่ไก่นะครับน้ำตาล นะครับแล้วก็ กะทิ นะครับแค่นี้เองนะครับ ไม่ยากเลยนะครับเพื่อนๆครับ เพื่อนๆก็ถ้าเกิด ไม่มั่นใจว่าหวานหรือไม่หวานครับก็แตะๆได้นะครับถ้าชอบหวานกว่านี้ก็เพิ่มเติมอีกเล็กน้อยได้นะครับก็บอกแล้วครับว่า สูตรของสังขยาครับมัน แล้วแต่ความชอบด้วยนะครับยังไงก็ขึ้นฟูนะครับผมแต่ไม่สมควรใส่เป็นโลนะครับอันนี้หวานเกินไปนะครับผมใส่ประมาณแค่ครึ่งกิโลหรือว่ามากกว่านั้นเล็กน้อยนะครับ เพื่อนๆก็ลองไปทำนะครับ ทำสวยทำเก่งขึ้นฟูสวยคราวนี้เราก็อาจจะทำขายเป็นการสร้างเงินสร้างอาชีพได้อีกทางหนึ่งนะครับผม เอาละครับนวดเสร็จแล้วนะครับนวดประมาณอีก5นาทีนะครับ ใส่กะทินะครับคราวนี้เราก็จะนำมากรองในกระชอนตาทีๆนะครับกรองเอาเศษของใบเตยนะครับผงๆออก นะครับแล้วเศษน้ำตาลนะครับอาจจะไม่หมด นะครับอาจจะบี้ไม่หมดนะครับเป็นเม็ดๆนะครับเราไม่สามารถอาจบี้หมดได้นะครับ กระชอนก็จะช่วยได้นะครับผมเวลาไปนึ่งจะได้เนื้อเนียนนะครับผมไม่มีเศษอะไรติดเข้าไปนะครับ ก็พยายามบอกให้ละเอียดเลยนะครับคลิปนี้นะครับ นี่ครับ หลังจากที่เรา กรองในกระชอนตาทีๆเสร็จนะครับ เราก็จะได้นะครับขนมสังขยาในแบบนี้นะครับผมจากนั้นนะครับเราก็ไปเตรียมไฟนะครับ ซึ้งใช้ซึ้งนะครับก็ตั้งไฟให้ร้อนเลยนะครับผม ใช้ไฟปานกลางนะครับไม่ต้องใช้ไฟแรงมากจนเกินไปนะครับผมไฟปานกลางกำลังพอดีนะครับจากนั้นนะครับเราก็นะครับนำน้ำนะครับตั้งในหม้อนึ่งนะครับผมก็ใช้น้ำประมาณนี่นะครับ นิ้วกว่านะครับผมนี่นะครับเดี๋ยวเราให้เดือดก่อนนะครับผมครับเราก็จะนำมาเทในถาดนะครับผมเราก็คนๆก่อนนะครับผมนะครับก็ ตักใส่ถาดได้เลยนะครับ ถาดนะครับวันนี้เราใช้ประมาณ10 คูณ 10นะครับผมเพราะว่า12 คูณ 12นั้นใส่ซึ้งไม่ได้นะครับซึ้งเรา เบอร์40นะครับผมมันใส่ไม่ได้ครับติดครับลองแล้วนะครับก็เลยต้องใช้ ถาดเบอร์10นะครับ10 คูณ 10นะครับผม อาจจะเหลือนะครับผมเดี๋ยวเหลือเราก็นึ่ง2ครั้ง2ถาดนะครับ ครับก็ตักใส่ลงไปครับ ไม่เหลือเลยครับพอดีเลยครับผม ครับพอดีมากเลยครับพอดีเป๊ะเลยนะครับ จากนั้นเพื่อนๆก็นะครับใช้กระบวยนะครับ แตะฟองนะครับ ให้เหลือน้อยที่สุดนะครับ ฟองอากาศนะครับเห็นไหมครับครับนี่นะครับน้ำของเราก็เดือดแล้วนะครับผมนี่ครับ เราก็ ลงไปนึ่งได้เลยนะครับ นึ่งใช้ไฟปานกลางนะครับเพื่อนๆครับ จากนั้นเราก็ปิดฝาครับผม เดี๋ยวเรารออีกสักพักนะครับจับเวลาเลยครับผมว่าประมาณสัก กี่นาทีนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันอีกครั้งนะครับ ผ่านไปประมาณ 15 นาทีนะครับ ขนมสังขยาของเราก็สุกแล้วนะครับผมนี่นะครับ นะครับสุกก็น่าจะเป็นแบบนี้นะครับผมไม่ต้องตกใจนะครับก็เป็นธรรมดาของขนมสังขยาไข่นะครับผม ถ้าถาดใหญ่กว่านี้นะครับความหนามากกว่านี้นะครับเพื่อนก็ นึ่งให้นานกว่านี้นะครับประมาณ20 นาทีนะครับผมอันนี้15 นาทีก็สุกแล้วนะครับสำหรับถาดนี้นะครับผม นะครับเดี๋ยวรอให้เย็นก่อนนะครับ เราถึงจะมาตัดได้นะครับผมให้ขนมสังขยาของเราคืนตัวก่อนนะครับผมจากนั้นนะครับเราก็ ใช้ฝอยทองของเราโรยหน้านะครับเพื่อเพิ่มความสวยงาม นะครับในการเพิ่มมูลค่าเพิ่มได้ด้วยนะครับผม ครับ โอเคนะครับก็เป็นอันว่าเสร็จนะครับสังขยา ไข่นะครับ พิเศษนะครับใส่ฝอยทองนะครับผม สไตล์ครัวบ้านนอกครัวบ้านๆในวันนี้นะครับผมขั้นตอนง่ายๆครับไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับผมก็ทำตามนี้นะครับผมเดี๋ยวรายละเอียดนะครับผมจะ เขียนเอาไว้ด้านล่างคลิปนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้เพื่อนๆก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามหรือว่า Subscribe นะครับครัวบ้านนอกครัวบ้านๆนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยนะครับผมเดี๋ยวถ้ามีคลิปดีๆนะครับเราได้กลับมาเจอกันอีกนะครับผมนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมนี่นะครับ ให้ดูนะครับใกล้ๆ